ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านนายตอเนื้อตุ๋นต่อเต่านะ
เออ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเด็ดในใจร้านประจำร้านที่เรากินบ่อยมากคืออยู่แถวบ้าน
ใช่
กินตั้งแต่ร้านเดิมร้านเดิมอยู่ในซอยเล็กๆเป็นเป็นร้านร้านเดิมอยู่ในซอยจนช่วงโควิดใช่ป่ะ
อืม เออใช่หลังคาเตี้ยๆเลยอ่ะ
เขา เขาปิดช่วงโควิดก็มีการปิดปรับปรุงร้านปิดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขยับมาเปิดในซอยถัดมาใกล้ๆกันใหญ่มากเห็นจากข้างหลังเราไหมน่าจะเห็นอยู่
ใช่ ครับ อืม
นี่ตะกี้สั่งอันนี้ค่ะหม้อไฟ
หม้อไฟสามร้อยหกสิบบาทจ้ะ
หม้อไฟเขาจะมีไซส์เล็กมีไซส์นี่น่าจะเป็นไซส์อ่ะหมอสั่งเป็นหม้อไฟสามร้อยหกสิบบาท
อืม
ในเซตอ่ะเขาจะมีลูกชิ้นเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วผักบุ้งถั่วงอกแล้วเราก็สั่งข้าวเพิ่มสองถ้วยแต่ถ้าใครอยากกินข้างในใช่ไหมคะก็คือสามารถสั่งเป็นท็อปปิ้งเพิ่มได้ต่างหากอ่าฮะมีเนื้อเพิ่มนะมีเนื้อกรอบมีเนื้อโกเบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอดูหม้อไฟของเรากันนะคะ
อืม ได้ โอเคจ้าเดี๋ยวรอดูกันจ้ะ
เขาก็จะใส่นี้มาให้ค่ะเขาจะใส่ลูกชิ้นมาให้เลยนี่เอ็นเอ็นดูเอ็นว้า เต็มกระบวยเลย
เออ
เนี่ยแล้วก็ใส่ลูกชิ้นมาให้แล้วแล้วข้างนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนี่ยค่ะ อ่าฮะส่วนอันนี้ก็คือเนื้อสดเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่น้องเขาแยกมาให้
โอ้ว้าว อืม
ถ้าเราจะกินเราก็เอาไปลวกเอา
อืม
โอเคแล้วก็ผักใส่ผักเลยได้ไหม เมื่อกี้เห็นในเตาเอ้ยไม่ใช่เห็นในครัวใช่ไหมคะที่เขากำลังแบบเผาไฟใช่ป่ะ
ครับ เออเห็นไกลๆอ่ะลิบๆเลย
ไกลๆใช่ไหม เขาจะมีน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้ม
ใช่เป็นถ้วยให้
นี่พริกน้ำส้มที่นี่โคตรแซ่บอ่ะ
เออแซ่บมาก
แซ่บมาก นี่พริกน้ำส้มพอไหม
พอแล้ว
ไข่อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเขาจะจิ้มแย่อืม
อืมแล้วก็ใส่น้ำตาลกับน้ำปลาครับ
นี่มีป้ายไฟด้วยนะคะสำหรับเรียกน้องพนักงานจะได้ไม่ต้องตะโกนหรือยกมือเรียก เฮ้อ สะใจ
อืม
อิ่ม หม้อใหญ่มากกินสองคนตัวแตก
อ่า
แต่จริงๆถ้าใครอยากกินเพิ่มก็สั่งเพิ่มท็อปปิ้งได้นะเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มเอ็นเพิ่มเนื้อสดอะไรอย่างนี้เครื่องในอะไรอย่างนี้
อืม
เช็คบิลไปแล้วนะคะเมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทนะก็มี
สี่ร้อยยี่สิบสี่บาทใช่
น้ำเปล่ากับเครื่องดื่ม
อืม
เนื้อสดประมาณนี้โอเค
อืม
อร่อยนะคะเป็นร้านเนื้อที่แนะนำ
อืม
อยากกินสะใจเร้าใจก็ต้องกินแบบเราหม้อไฟ
ใช่
มันจะร้อนตลอดเวลา
เออใช่